วันนี้มาดูเจ้าคลิกไอนะครับ 125i คันนี้นะครับ LED นะครับ พอดีคุณลูกค้านะครับ แกะมานะครับ แกะมาจากทางบ้านนะครับ ก็เลยให้เราเปลี่ยนนะครับ ชุดคลัตช์ก้อน กับสายพานนะครับ คลัตช์ก้อนนะครับ รู้สึกว่าโอ้โห ไม่เหลือเลยนะครับนี่ แล้วก็ชุดสายพานนะครับ เม็ดเป็นยังไงบ้าง ช่างทีนำมาดูหน่อยแล้ว เหลี่ยมไหม โอเคใช้ได้ งั้นก็แสดงว่าเปลี่ยนแต่สายพานเนาะ ชุดนั้นล่ะทีน ไม่เป็นไรใช่ไหม นี่เราเอามาดูเร็ว งานด่วนนะครับ วันนี้ ไม่มีพอดีนะครับ วันนี้ต้องได้เข้าเมืองนะครับ นี่ เนื่องจากว่า เอาวันนี้ตอนเย็นนะครับ เอามาตอนเช้า วันนี้ตอนเย็น คุณลูกค้ามาเอานะครับ ด่วนนะครับ ใช้งาน ไหนตัวไหน โอ้ นะครับสายพานไม่มีมานะครับไหนลองสตาร์ทดู ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอเวลานะครับ สัก ครึ่งวันนะครับ